สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับช่องมามี Oscar ค่ะ ในเช้าวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มามี Oscar ชาวนาคนนี้นำเรื่องนี้มาฝากทุกคนค่ะ ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจ อ่า น่าติดตามเลยแหละนะคะ เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวทุกคนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะ รองนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะทุกคนค่ะ เตรียมนำข้าวดังกล่าวเนี่ยที่เก็บไว้สิบปีเนี่ยออกมาประมูลพฤษภาคมนี้นะคะ ใครมีสิทธิ์ประมูลเนี่ยประมูลได้เลยนะ เปิดแบบโอเพ่น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้าเรื่องเลยค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ นำคณะลงพื้นที่วันนี้เลยนะคะ ก็คือวันที่ หก พฤษภาคมค่ะทุกคนค่ะ เพื่อตรวจสอบข้าวสารที่อยู่ในสต็อกของรัฐบาลนะคะ ตามโครงการรับจำนำค่ะทุกคนค่ะ ที่บริษัทพูนผลเทรดดิ้งหลังสี่นะคะ ตำบลเฉลียงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยนำตัวอย่างข้าวนะคะ ที่เก็บอยู่ในโกดังคลังกิตติชัยนะคะ หลังสองค่ะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาหุงทั้งสองโกดังนะคะ และรับประทานกับสื่อมวลชนค่ะ และผู้เกี่ยวข้องนะ แม่รสชาตินี้อืมนะคะ มีคุณภาพดีอยู่นะคะ แล้วก็สามารถหุงนะคะ มีกลิ่นที่หอมอ่านะคะ ซึ่งทุกคนขาข้าวเนี่ยนะคะ ได้ข้าวจากโกดังกิตติชัยนะคะ ที่มีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กระสอบนะคะ และที่โกดังพูนผลนะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กระสอบค่ะ รวมนะคะ รวมก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบนะคะ มาหุงต้มรับประทานกับข้าว อ่า ก็คือข้าวผัดกระเพราไข่เจียวนะคะ แซ่บๆเลยเนาะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะ ท่านก็บอกว่าวันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะคะ ได้พาทุกคนพิสูจน์สิ้นข้อสงสัยนะคะ อ่า นะคะ โอเคนะทุกคนค่ะ รับประทานได้เนาะ ทีนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ก็ยังกล่าวต่อนะคะ หากสิ้นข้อสงสัยเนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะเปิดประมูลสาธารณะค่ะ ให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการประมูลได้คาดว่าราคากลางจะอยู่ที่ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม โอ้โห ตันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเลยนะ ถ้าคิดเป็นตันเนี่ยทุกคนหา ก็ ก็ถือว่าสูงอยู่นะ อืม เนาะ อ่ะ ยัง หรือยังไงนะคะ อ่ะ ทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ซึ่งราคาประมูลเนี่ยมา มากน้อยเนี่ยจะอยู่ที่กระบวนการอืมเนาะทุกคนเนาะโดยจะป้องกันไม่ให้มีการละทิ้งข้าวค่ะคาดว่าจะจัดอันดับประมูลอันดับที่ หนึ่งถึงห้า และมีมาตรการที่เข้มข้นหากประมูลไปแล้วไม่สามารถเอาไปได้จะมีการปรับและเลื่อนอันดับอื่นขึ้นมานะคะโดยให้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเสนอให้ชัดเจนค่ะซึ่งข้าวสองโกดังนี้นะคะเป็นข้าวสองโกดังสุดท้ายค่ะนะคะของโครงการรับจำนำข้าวตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด ก็นะคะก็นับเวลาก็ร่วมสิบปีเลยนะคะที่เข้าสู่โครงการจำนำข้าวในช่วงนั้นเนาะอ่าทั้งนี้นะคะถ้าดูทางกายภาพเนี่ยเมล็ดข้าวนะยังมีจมูกข้าวอยู่ยังดูสวยงามอ่าสีสันอาจจะมีความเหลืองมากขึ้นเนาะอ่าซึ่งเป็นธรรมชาติของข้าวอายุสิบปีแหละนะคะเรากำลังมาเคลียร์ว่าเอาเงินเข้ารัฐคาดว่าจะได้เงินเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทเลยนะคะทุกคนค่ะกลับเข้ามาโดยไม่หักค่าใช้จ่ายซึ่งต้องนำมาจ่ายคืนค่าเช่าและค่าใช้จ่ายอื่นๆคืนเข้ารัฐ อืมอันนี้ก็นะนายภูมิธรรมเวชยชัยท่านก็ได้กล่าวไว้เนาะอ่าทีนี้นะคะหลังจากนั้นก็นายภูมิธรรมนะคะได้ให้ผู้สื่อข่าวและผู้ร่วมนะคะผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยได้ชิมข้าวพร้อมกันนะคะกับเมนูผัดกระเพราเนาะอ่ากะเพราไข่เจียวนะคะโดยมีสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะร่วมชิมด้วยหลายคนก็กล่าวก็บอกว่าเออยังกินได้นะคะมีความหวานอยู่โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ยังกล่าวอีกนะคะเนาะยืนยันร่วมกันนะคะนะว่ากลิ่นหอมนะคะอาจจะอ่อนไปนิดนะคะแต่ความนุ่มเนี่ยใช้ได้นะคะนอกจากนี้นะคะผู้ส่งออกข้าวนะคะที่ร่วมชิมเนี่ยก็มีความเห็นตรงกันว่าคุณภาพและรสชาติเนี่ยยังใช้ได้นะอ่าไม่มีแมลงเจาะด้วยนะคะหากนำไปขัดเพิ่ม เชื่อว่าตลาดส่งออกนะคะยอมรับได้อ่าทุกคนคะนะคะนี่ข้อมูลนี้ก็นะคะเรื่องวันนี้มีเท่านี้นะคะทุกคนคะมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆนะคะจากมามี้Oscar ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ